ท่านผู้ชมคะในมือของดิฉันนี่นะคะก็จะเป็นบัตรในลักษณะที่ท่านผู้ชมถ้ามีจิตศรัทธาที่จะช่วยกันนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยนะคะก็เอาบัตรแบบนี้นะคะไปบริจาคที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้นะคะถือบัตรไปแล้วเขาก็จะยิงที่บาร์โค้ดตรงนี้นะคะที่มีบาร์โค้ดตรงด้านล่างเนี่ยนะคะแล้วก็เท่ากับว่าเราก็แจ้งเขาว่าจะบริจาคเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาไปนะคะแต่นี้คนที่ไม่มีบัตรถามว่าบริจาคได้ไหมก็ได้เหมือนกันถ้าเผื่อใครอยากจะช่วยเพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะคะเท่าที่คุยกับคุณหมอนรงค์เนี่ยเราพบว่าค่าใช้จ่ายปีหนึ่งปีหนึ่งสูงมากทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะช่วยเหลือหรือ การรักษาช่วยบรรเทาการรักษาตรงนี้ได้ช่วยงบประมาณตรงนี้ได้คนไทยเรามีใจบุญอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีบัตรนี้ถามว่าบริจาคได้ไหมก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เพียงแจ้งที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะว่าจะจะบริจาคให้มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ
แจ้ง ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่งเริ่มเมื่อหนึ่งสิงหานี้เองแต่
อ๋อ
แรกๆอาจจะขลุกขลักบ้างแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะที่เราไปทดลองบริจาคหลายพื้นที่นะฮะทั้งเหนือกลางอีสานใต้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้สามารถบริจาคที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เลยนะแต่คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ ได้เลยนะคะ ค่ะ
คงจะครบว่าทั้งหมดนะฮะเข้าใจทางทางร้าน
ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยก็จะสามารถบริจาคที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นะ
องค์กรความร่วมมือของเรากับกับทางมูลนิธินี่มี เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่ครับ
มี Counter Service
ใช่ครับ
นะ ซี พี โอใช่ไหมคะอ่าสองที่ที่จะรับบริจาคได้
ครับ ครับก็ก็ก็ทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสบริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัดกับทาง
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ซี พี ออล นะฮะซึ่งเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น
ค่ะ
นี้ก็ได้ ให้ความช่วยเหลือมูลนิธินะฮะ
ค่ะ
เราเพิ่งได้ ทำการแถลงข่าวแล้วก็ได้ทำเซ็นสัญญาให้ความร่วมมือนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมเนี่ยที่อาคารปาร์คเวนเจอร์เพิ่งเพิ่งเสร็จไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แต่ในระบบเนี่ยสามารถบริจาคได้ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมฮะ
ตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม
เป็นต้นไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะฮะทั่วประเทศไทย
คือจริงๆ อ๋อเพราะจริงๆแล้วนี่ เซเว่น อีเลฟเว่น นี่เขาก็เจาะตามชุมชนได้อยู่แล้วแต่ไปไงมาไงคะมูลนิธิถึงได้มาจับมือกับทาง
ครับ
ซี พี โอ ทำโครงการตรงนี้ได้
ครับ ครับ ทางมูลนิธิก็ได้มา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 พบกับทาง ผู้บริหารของ
ค่ะ
ซี พี ออ นะฮะก็ท่านผู้ใหญ่ทาง
อ๋อค่ะ
ซี พี ออ ก็ฟังแล้วเข้าใจ
ค่ะ
ก็ก็รู้สึกว่า
ถึงปัญหาที่เราเจออยู่
ถึงปัญหาที่เราเจอแล้วก็คิดว่า
อืม
เรื่องนี้ก็ จะช่วยอย่างจริงจังนะครับก็คือเป็นเวลาสามปี
ค่ะ ค่ะ
ทางผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ
ค่ะ
เซเว่น
ค่ะ
อีเลฟเว่น นะครับก็บริจาคตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเงินทอนหรือจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เงินที่เรามีถือไปเนี่ยก็ได้แจ้งที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส
ค่ะก็ได้ ค่ะ
แล้วก็ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ก็
เรารับ limit สูงสุดแล้ว
<laughs> ชีวิตสูงสุดครั้งละนะฮะ
นะถ้ามากกว่านั้นล่ะคะ ถ้ามากกว่านั้นถ้าเกิดมีคนที่มีสตุ้งสตางค์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ ก็บริจาคที่ ทาง ธนาคารนะฮะที่
อ๋อ
ที่ที่ที่เรา
มีเลขที่บัญชี
เลขที่บัญชีนะฮะซึ่ง
อยู่เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ในรายการ
ครับ เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ถ้าจะบริจาคมีจิตศรัทธามากเนี่ยก็จะช่วยได้มากก็ทาง
นะคะ
ทาง แบงก์ account นะฮะทางทางบัญชีธนาคารเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วทางที่ทำทางมูลนิธิ ผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ทุกคนก็จะได้มีส่วนช่วยส่วนทำบุญนะฮะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
ก็แก้ปัญหานี้
ขอถามอาจารย์หมอบุญชูนิดนึงอย่างเคสที่คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่ที่มาหาแล้วเนี่ยนะคะป่วยจนถึงถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดแล้วเนี่ยเคสหนึ่งหรือคนไข้รายหนึ่งเนี่ยสมมติถ้าถึงขั้นต้องผ่าตัดเนี่ยใช้งบประมาณในการรักษาเนี่ยต่อรายเนี่ย สักเท่าไหร่คะคุณหมอโดยประมาณประมาณ
ประมาณผมว่ามันเป็นการผ่าตัดตับนะครับทางเดินน้ำดีและอยู่โรงพยาบาลประมาณ
ค่ะ
สิบถึงสิบสี่ วันโดยประมาณ แต่ก่อนหน้านี้จะมีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทำเนี่ย
อืม
จริงระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยจริงๆผมว่าคนไข้แทบไม่ต้องจ่ายนะฮะพูดตรงๆ
อ่า
เพราะว่าในโครงการบัตรสุขภาพ
มันมีโครงการ
บัตรทองก็ cover
ค่ะ
ประกันสังคมในส่วนของโรงพยาบาลนั้นก็ cover
ค่ะ
ข้าราชการก็ cover มันโรคนี้เป็นโรคที่จริงๆแล้วถ้าผู้ป่วยมาในโรงพยาบาล
ค่ะ
รัฐเนี่ย และมีสิทธิ์หนึ่งในสามสิทธิ์นี้เนี่ย ก็สามารถที่จะรักษาได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยผมพูดตรงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็แต่ปัญหาของเราก็คือว่า อย่างที่อาจารย์ณรงค์กล่าวไปแล้วคือคนไข้หลายคนที่อยู่ในภาคอีสานเองเนี่ย
อืม
ถ้าไม่มีลูกหลานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยหรือไม่อะไรในส่วนกลางเนี่ยก็จะมากรุงเทพไม่เป็นฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มาแล้วก็ไม่รู้จะมาโรงพยาบาลยังไงจะพักอยู่กับใคร
ค่ะ
อย่างที่ผมรับได้รับเคสจากคนที่มาจากทางอีสานเองเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่า
ค่ะ
เป็นเพราะว่าคนไข้เหล่านั้นมีลูกหลาน
ค่ะ
ทำงานอยู่ใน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 กรุงเทพ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลูกหลานเองก็ไปพา คนไข้นั่นมาพักอยู่อาศัยด้วย
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ก็ต้องขอขอบคุณประเทศไทยระบบสาธารณสุขไทยนะครับที่ทำให้คนไข้เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเข้าถึง
อืม ค่ะ
เพราะว่าใช้ก็ถ้าโรงพยาบาลต้นสังกัดนะฮะยินยอมเขียนใบส่งตัวมาให้เนี่ย
ค่ะ อืม
เราเองก็สามารถที่จะทำการรักษาคนไข้เหล่านี้ได้
อ๋อคืออาจจะไม่ต้องเดินทางมาถึงส่วนกลางที่กรุงเทพ
นะฮะ ใช่ฮะ
โรงส่วนกลางในของแต่ละภูมิภาคก็ได้
ใช่ก็มีอยู่แต่ว่าอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าถ้าเราจะเอาผู้เชี่ยวชาญที่จะทำการผ่าตัดคนไข้กลุ่มนี้จริงๆที่เป็นเฉพาะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีปริมาณไม่มากพอ
อ๋อค่ะ
ถ้าอย่างที่อาจารย์ณรงค์ว่าเรามีคนไข้ ตั้งประมาณ เจ็ดพัน รายใช่ไหมที่ภาคอีสานอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ เฉพาะภาคอีสานอย่างเดียว
คิดดูว่าถ้าเราจะต้องผ่าตัดสมมติผมบอกผ่าได้
อืม
วันละรายสมมตินะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วหมอไม่ได้ผ่าตัดทุกวัน อย่างเราผมเองหรือพี่ณรงค์ผ่าตัดอย่างมากวันนึงเก่งก็สองถึงสามวันเอาเป็นว่าที่หนึ่ง
<laughs> อืม
ผ่าได้สักสองถึงสามราย
ค่ะ
นะฮะ เดือนหนึ่งก็สักสิบรายเต็มเต็มที่ปีนึงก็ร้อยยี่สิบราย
เต็มที่แล้ว อืม
แต่เรามี เจ็ดพัน คน
เจ็ดพันคน
เจ็ดพันคนแปลว่าเราต้องมีหมอมีประมาณเจ็ดสิบคน
อืม
ผมว่าเจ็ดสิบคนที่ผ่าตัดโรคนี้จริงๆในประเทศไทยผมว่า ตัวเลขน่าจะยังไม่ถึงนะครับ
อืม
ที่หมอผ่าตัดที่จะผ่าตัดคนไข้กลุ่มนี้ได้ทั้งกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ถึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เองก็ต้องยอมรับมันยังเป็นปัญหาหลัก
ค่ะ
ของเรานอกจากที่พี่ณรงค์กำลังมูลรณรงค์เรื่องของมูลนิธิแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าระบบของสาธารณสุขไทยก็ต้องพยายามที่จะต้องหาบุคลากรที่มี
อืม
ความรู้ความสามารถที่จะสามารถจะ
ค่ะ
จัดการกับปัญหาตรงนี้ได้
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเงินได้จากทางมูลนิธิที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคมาเนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
คือเริ่มต้นเลยตั้งแต่เรื่องของการให้ความรู้นะฮะเรื่องของการศึกษาว่าโรคนี้คืออะไรป้องกันได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
โดยการทำอะไรบ้างเช่นเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้ในโรงเรียนในเด็กอนุบาลหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ในเด็กอนุบาลประถม
ค่ะ รถ
และแม้แต่มัธยมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของให้ความรู้ประชาชน
รณรงค์ให้ความรู้ไป
อืม
ถูกต้องครับในทั้งทุกทุกทางนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสื่อสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดโรค
เพื่อป้องกันเพราะว่าป้องกันนี่ดี
อืม
อืม
ที่สุดครับถ้าเราไม่รับประทานปลาดิบเราก็ไม่เป็นโรค
ค่ะ ค่ะ
ได้ผลดีที่สุดลงทุนน้อยที่สุดแต่ยัง
ค่ะ ทีนี้รู้ก็แล้วล่ะแต่พฤติกรรมมันห้ามไม่ได้ก็ยังทำอยู่อ่าเข้าข่ายเป็นคนป่วยแล้ว
ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงฮะ
อ่ามูลนิธิก็ต้องเข้าไปดู
ก็อันนี้เราก็ต้องดูแลโดยการคัดกรอง
อืม ค่ะ
เราก็จะมูลที่ก็จะช่วยในเรื่องของการคัดกรองและก็เฝ้าระวังโดยการ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้แล้วก็ว่าจะพบโรคในระยะแรกได้อย่างไรด้วยการตรวจอัลตราซาวด์ปีละครั้งสองครั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยการดูแลตัวเองรักษาสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
งดการดื่มสุราออกกำลังกายลด
ค่ะ
บุหรี่
ค่ะ
หรือป้องกันโรคอื่นๆเช่นเบาหวานความดันสูง
อืม
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ขบวนการการดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เสริมกัน
เสริมกัน
ในสิ่งที่รัฐได้ทำอยู่
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูแลเรื่อง
ค่ะ
การการได้รับการวินิจฉัยระยะแรก
ค่ะ
พอวินิจฉัยระยะแรกได้ก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็เท่าเทียม
ค่ะ ค่ะ
ถามว่า ถ้ามีผู้ป่วยมาเยอะๆเราจะทำยังไง
อ่า
เป็นปัญหาสังคมร่วมกันที่
อ่า อุปกรณ์การรักษาอุปกรณ์ทางการแพทย์พอไหม
ใช่ครับประเด็นอุปกรณ์ไม่เท่าไหร่แต่ประเด็นก็
อะไรทำ อ๋อเหรอ
คน
คือศัลยแพทย์ แล้วก็
อ๋อ
ทีมวิสัญญีแพทย์
แปลว่ามูลนิธิจะต้องหาเงินเอามาช่วยเพื่อสร้างบุคลากรตรงนี้ด้วย หรือเปล่า
ทำอยู่แล้วฮะตอนนี้เราก็กำลังทำอยู่นะฮะแล้วก็
อ๋อ
แต่ยังไงเนี่ยก็ยังต้องพึ่งพาทุกภาคส่วนนะครับคือทั้งทางราชการเองทั้งราชวิทยาลัยต่างๆแล้วก็ทั้งกระทรวงสาธารณสุขและก็ส่วนอื่นๆที่จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความจริงแล้วประเทศเราเป็นประเทศยากจนนะฮะแล้วก็เราขาดแคลนแพทย์
อืม ค่ะ
ถามว่าถ้าเรามีผู้ป่วยเยอะๆเราไหวไหม เราก็คงต้องช่วยกันไปเช่น
อืม
ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องหูตาคอจมูกเรื่องเรื่องของ
ค่ะ
ต้อกระจกเนี้ย
ค่ะ
เราก็มีหมอไม่พอนะฮะแต่เราก็มีองค์กรต่างๆเข้ามาช่วยในการดูแลนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อีกขั้นหนึ่งที่เราจะต้องทำงานต่อนะฮะก็คงไม่หยุดอยู่แค่นี้แต่เราต้องเข้าไปพื้นฐานตรงที่ประชาชนได้รับรู้รับทราบยังไงก่อน
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็เราจะเตรียม โครงสร้างต่างๆไว้เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่ากลุ่มเสี่ยงเท่าไหร่ผู้ป่วยเท่าไหร่
อืม
และเราจะเตรียมแพทย์พยาบาลอะไรเท่าไหร่ในสิบปียี่สิบปีข้างหน้านะ
อ๋อค่ะแปลว่างานของทางมูลนิธิจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราทำเรื่องของการให้ความรู้ด้วยเรื่องของการพัฒนาคุณภาพคนด้วยเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางทางการแพทย์
ต้องครับ ครับผม ครับผม
อืม
แล้วก็อาจจะเลยไปถึงพัฒนาพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นจะต้องใช้และงานวิจัยด้วย
และงานวิจัย ต่างๆ ครับ
ก็เป็นงานที่กว้างใหญ่พอสมควรนะคะ
ครับ
ครับ
นะคะ
ก็จะบังเกิด ประโยชน์กับประชาชนนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราได้ผู้ป่วยที่ระยะแรกแล้วเราผ่าตัดเขาอายุ
ค่ะ
มีอายุอยู่ได้เกินห้าปีอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนึ่งคนก็ได้ต่อได้ห้าปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นประเทศ ที่มีจิตใจเมตตากรุณานะฮะดูแลเรื่องสุนัขเรื่องแมวเรื่องโคกระบืออะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
เราก็คิดว่าการมาช่วยกันดูแลต่อชีวิตคนเนี่ยโดยใช้งานลักษณะแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็น่าจะเป็นประโยชน์
ใช่แล้วหลักของการพัฒนาที่แท้จริงก็คือการมันต้องพัฒนาคนนะคะ
ถูกต้องครับ
ครับ
นะพอพอคนมีคุณภาพซะแล้วสุขภาพดีซะแล้วเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้น
ครับ ครับ
ตามมา
ใช่ครับเพราะว่าเราเสียชีวิตหัวหน้าครอบครัวปีละหลายพันนะถึงหมื่นเนี่ย
ภาคอีสานเนี่ย
ถูกต้องครับก็ก็คนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตนี่สี่สิบปีขึ้นไป
หัวหน้าก็ ใช่ใช่ส่วนใหญ่
ลูกกำลังเรียนฮะเรียน
อืม
ค่ะ
มัธยมหรือเรียนประถมเนี่ยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หัวหน้าครอบครัวพังเนี่ยนะฮะหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
จากไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ ครอบครัวเนี่ยรวนเรมากครับบางทีก็ต้องลูกก็ต้องมีปัญหาเรื่องการศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็ดังนั้นก็ท่านผู้ชมที่จะช่วยกันมาดูแลตรงนี้นะคะเดินไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เดินไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสบอกว่าจะบริจาคเพื่อมูลนิธิ มะเร็งท่อน้ำดีนะคะเงินก็จะเข้ามาช่วยสนับสนุนในกิจการที่คุณหมอนรงค์กับคุณหมอบุญชูได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
สวัสดีครับ
มาให้ความรู้แล้วก็ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ด้วยวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะพบกันใหม่ในคราวต่อไปนะคะกับรายการหนี้แผ่นดินค่ะสวัสดีค่ะ